เป็นตัว บอกค่าของ อ่าตัวรถเลยนะครับนี่ก็คือเป็นตัว Evo นะจริงๆเขาจะมีไอ้นี่ให้ด้วยนะ มีขามีตัวติด นี่นะครับหน้าตาของตัว
ระวัง
Evo นะครับจะบอกค่าต่างๆมี shift light ให้ด้วยนะเราจะวางตำแหน่งไหนก็ได้ของในตัวรถวางงี้วางตรงนี้หรือว่าจะแปะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับตอนแรกผมแปะไว้อยู่ท่านี้นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ก็คือจะมีสายแค่นี้เส้นเดียวกับปลั๊กนี่แค่นี้เอง นะฮะกับปลั๊กตัว OBD ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นมาเนี่ย ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใส่ได้ทุกคัน ใส่ได้ทุกยี่ห้อ เมี่ยงอันเดียวนะฮะใส่ได้หมดเลยรถยุโรปรถญี่ปุ่นทุกรุ่นดีเซลเบนซินใส่ได้หมดนะก็คืออันนี้ รถทุกรุ่นของตัวปี สองพัน ขึ้นมาเราจะมี โอ บี ดี ทู อย่างเงี้ยติดอยู่ที่ตัวรถอยู่แล้วหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับถ้าเกิดไม่ทราบก็เปิด manual ใน Google เลยหรือถ้าเกิดไม่ทราบโทรมาซื้อกับเราเราดูแลให้บริการหลังการขายให้สบายมาก นะส่วนของ คันรีโวของผมคันนี้นะครับ เดี๋ยว จำไม่ได้มันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ต้องหาหน่อยส่วนใหญ่จะอยู่ใต้เท้านี่นะครับในส่วนของปลั๊กตัวรถนี่จะอยู่ตรงนี้ หน้าตาของปลั๊กอ่ะก็จะอยู่อยู่ประมาณประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะแต่ละคันอ่ะบางคันก็อยู่ข้างใต้นู้นอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาแต่ละคันไม่เหมือนกันนะ เรามีแค่นี้แล้วเราก็เสียบเข้าไปได้เลย เอาให้ตรงแล้วกัน โละเข้ามาเอ๊ะแล้วเราก็เก็บสายเข้าไป ตำแหน่งไหนก็เก็บเข้าไปแล้วแต่ เราเลยนะครับเสร็จปุ๊บเสียบข้างหลัง โบ๊ะ อ่านี่หน้าตาเป็นงี้ นะ เราไม่จริงๆเราไม่ต้องกลัวอะไรหรอกมันก็เด้งของมันเองนะครับตัวปุ่มมันจะมีแค่ปุ่มอันนี้นะครับเป็น เหมือนจอยสติ๊กอะนะครับสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาแล้วก็กดตรงกลางเอาไว้ตกลงหรือว่ากดยกเลิกออกจากตรงไหนก็แล้วแต่กำลังเชื่อมต่ออยู่ให้เขาอ่านแล้วก็เรียนรู้จากในรถนิดนึงอ่านี่ขึ้นมาแล้วนะ นี่ก็คือจะมีบอกถึงเรื่องวัดรอบนะครับแล้วก็ความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้างบนนี้เราสามารถตั้งได้ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็น map นะครับซึ่งรถรุ่นใหม่ๆมันก็ใช้ map อยู่แล้วไม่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 ค่อยมี Air โฟร์ สักเท่าไหร่อันนี้ก็คือน้ำมันไอ้ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูเอาละกันนะฮะมีของ เอ เอฟ มี ที ซี พี อ่ะ Boost นะครับนี่ Oil Temp นะครับ พี เอส ไอ นะครับนี่ กิโลเมตรอ่ะ ซี วี ที เนี่ยโอ้ยถ้าถ้ารถที่มี ซี วี ที ก็ จะรู้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุณหภูมิของเกียร์ อืมจะรู้อุณหภูมิของเกียร์ด้วยนะโอ้ยมากมาย Air Temp อีกอะไรอีกนี่ก็ แล้วแต่ไอ้ตรงหน้านี้คือสามารถเลือกเอาอ่ะก็ได้เลยว่าถ้าเกิดอยากได้ฝั่งนี้เป็นแบบนี้ฝั่งนี้เป็นแบบนี้นะครับต่อมา ก็หน้าตาแบบนี้ก็ได้ นะฮะ นี่เปลี่ยนหน้าตาเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานี่มีบอกทิศด้วยนะ ทิศทางด้วยนะว่าเราอยู่ในทิศทิศไหน เอ่อตัวนี้ต้องบอกว่าอ่านจาก จี พี เอส ของตัวรถส่วนหนึ่ง ถ้าบางคันที่มี จี พี เอส ติดอยู่กับตัวกล่องกล่อง อี ซี ยู เนี่ยก็จะไอ้นี่ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็ถ้าเกิดว่ารถใครที่เราไม่รู้ว่าแบตเตอรี่เราใช้ไปจะหมดหรือยังรถเก่าๆอ่ะนะครับ ก็ดูที่ตัวแบตเอาไม่น่ากลัวเท่าไหร่ จะได้จะได้รู้ว่าเออถ้าเกิดข้างหน้าอนาคตหน้าแบตจะหมดแล้วนะ เปลี่ยนแบตซะอะไรเงี้ยนะครับ หรือได้ชาร์จไหมก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ามี boost ด้วยนี่เอ่อเราจะตั้งเอ่อรถเราอะ boost เท่าไหร่ต่อมาเอ้ย อันนี้แม่งอันนี้ก็อันนี้ก็เจ๋ง นี่เขาวัดจากที่ตัวนี่เลยที่ตัวมัน
อืม
อืมนะนี่ไงโยกตามด้วยเอาไหมสำหรับรถออฟโรดที่แบบไป
อัตราโคลงเคลงของรถ
เอ่ออัตราโคลงเคงเออใช่ แต่ต้องตั้งให้มันตรงนะ ผมว่านะเนี่ยอ่ะถ้าเนี่ยตรงละมือตรงละ ถ้ามือโน้มไปข้างหน้าเนี่ยแม่งรถเหินเลยยกล้อวะเฮ้ยนะกดงี้อ่ะนี่เออใช้ได้โหมดนี้ก็ใช้ได้นะครับ เผื่อว่าใครที่เอาไปเล่นที่เอ้ยไปแบบขับในป่าลุยป่าก็ดูได้อ่ะอันนี้จะบอกค่าทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวไว้ดูกันว่าถ้าเกิดว่าใครที่มันสามารถตั้งได้ด้วยตั้งค่าได้ด้วยนะ นี่ความร้อนนะครับ อุณหภูมิความร้อนรถรุ่นใหม่ๆแบงบางรุ่นจะไม่มีเข็มความร้อน
อืมอย่างแจ๊สไงพี่ไม่มี
นะ เออพวกแจ๊สเนี่ยไม่มีซิตี้บางทีอย่างเงี้ยไม่มีมันก็อันตรายเนาะเอาเป็นว่าให้รู้ซะหน่อยก็ยังดีนะฮะ ตัวไม่กี่บาทซื้อไปเถอะนะ อันนี้ก็เป็นการทดสอบความเละไอเอ่อความความเร็วอ่ะก็คือศูนย์ถึงร้อยนะครับ ว่าความเร็วศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่ อันนี้การทดสอบเบรกก็คือความเร็วที่หนึ่งร้อยสมมุติหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเบรกเนี่ยฟืบแล้วหยุดเนี่ยศูนย์เนี่ยเบรกเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่
กี่ อืม
อืมกี่วินาทีนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะ จริงๆนะครับ นี่ก็จะมาบอกเป็นเป็นค่าภาษาไทยด้วย อืมนี่ โอ้เยอะว่ะ
โอ้โห
เยอะมาก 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 อะไรเสียตรงนี้ก็ฟ้อง โอ ทู Sensor ในตัวพังเลย นะ แล้วแม่งมีอย่างเยอะเลยเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ารถใครเสียนะครับ มันก็น่าจะเด้งขึ้นมาให้ให้เห็นเลยเช่นกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสินค้า EVO Extreme Extreme Evo นะครับ อ่ะ ก็มีทั้งสองตัวนะครับ ตอนนี้ที่มีขายและจำหน่ายจากทางทางร้านเรา SQUAD Service Center เลยก็คือจะมีตัวนี้นะครับผมตัว โอ บี ดี ทู ที่เอาไว้แสดงผลทุกอย่างของตัวรถนะฮะ ก็คือต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ คันเร่งไฟฟ้าอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจซื้อควบไปเลย เดี๋ยวผมมีของแถมให้ นี่ยังไงยังไง โอเคไหม เอาเป็นว่าเราดูแลหลังการขายให้อย่างดีนะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาติดต่อมาถ้าซื้อกับผม แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อซื้อกับทางบริษัทเลยก็ติดต่อกับทางบริษัทได้หรือติดต่อกับผมก็ได้ถ้าอยู่ใกล้เอ่อละแวกรามอินทราวัชรพลจตุโชติอะไรเงี้ยก็จะเป็นโซนของผมเองนะครับเดี๋ยวทางผมจะเป็นคนดูแลให้นะฮะเอาเป็นว่าตามนี้ละกันถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็ติดต่อกับ SQUAD Service Center ฝากร้านด้วยแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งละกันสำหรับของเราเองนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง นะครับแล้วก็เบอร์ป๊อปเองก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง นะครับผมเรายินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการจัดส่งหรือว่าติดตั้งก็ตามหรือว่า ทางร้านเราก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วก็ครบวงจรทุกๆเรื่องนะครับเอาเป็นว่าติดต่อกันเข้ามาละกันว่าอยากให้เราดูแลในเรื่องไหนบ้างนะครับอ่ะสำหรับในวันนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากช่อง YouTube เอ่อ Squad Channel นะครับช่องใหม่ของ TikTok ของเราด้วยเช่นกันก็คือ SQUAD Service Center เข้าไปใน TikTok เราจะมี อะไรบ้าๆบอๆอยู่ใน TikTok เช่นกันนะฮะเอาเป็นว่าฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม